โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบประมาณ ลองสักประมาณ ยี่สิบถึงถึง ยี่สิบห้า นาทีดูก่อนเนาะ ถ้าไม่ยังไงเดี๋ยวก็มาดูกัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณ สิบแปด ชิ้นเนาะ นี่จ้ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำ เอ่อกล้วยเค้กตามเคยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ วันนี้กล้วยเค้กของเราก็จะ ทำเอ่อค่อนข้างเยอะเนาะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานพรุ่งนี้ด้วย แล้วก็จะทำเก็บไว้กินได้หลายวันเหมือนกันจ้ะ ถ้าทำกล้วยเค้กเด็กๆเขาก็ชอบกินเนาะ ส่วนกล้วยเราก็ซื้อมาตามเคยจ้ะเพื่อนๆเด็กก็กินไม่ทันก็นี่จ้ะ เราจะทำจักสี่ใบนะวันนี้ทำค่อนข้างเอ่อเยอะหน่อยจ้ะ ก็มีกล้วยสุกงอมเนาะ ก็มีเอ่อประมาณ ก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆเราจะใส่สักสี่ลูกเนาะสี่ใบ แล้วก็ไข่สดไข่สามใบจ้ะ น้ำตาล เกลือ แล้วก็เหมือนเดิมจะเพื่อนๆเบกกิ้งโซดาแล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์เนาะ แล้วก็ แป้งสาลี่จ้ะ แป้งอเนกประสงค์เนาะ วันนี้เราก็จะใส่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่จ้ะ เห็นเคยซื้อมาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตชีสจ้ะ แล้วก็จะ เอ่อผลไม้อบเนาะ จะใส่จ้ะ สูตรของเราก็จะไม่มีสูตรตายตัว เราก็จะทำแบบ ทำตามสไตล์ของเราเหมือนเดิมจ้ะ เนาะ พอลืมมีน้ำมันด้วยเนาะ เรา ยังไม่ได้เอาน้ำมันออกมา เราต้องใส่น้ำมันด้วยเนาะ เอ่อ แป้งเราจะใช้สัก ประมาณสักสองถ้วย เพราะเราเราทำค่อนข้างเยอะจ้ะ ประมาณ ประมาณถ้วยครึ่งจ้ะเพื่อนๆ ประมาณนี้จ้ะ ถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวเรามาเพิ่มตัวแป้งทีหลัง นี่ก็เบกกิ้งโซดาเนาะ ประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเบกกิ้งพาวเดอร์ เหมือนกันประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วเราจะรนแป้งก่อนเนาะ โอเค ตัวแป้งเราได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็นำมาทำตัวกล้วยของเราก่อนเนาะ กล้วยเขายังไม่สุกงอมมากจ้ะเพื่อนๆ แต่ก็มันจำเป็นต้องใช้เนาะ กล้วยสี่หวีจ้ะ สี่ใบ แป้งเมื่อกี้เราเพิ่มแป้งไปเท่ากับสอง สองถ้วยนี้จ้ะเพื่อนๆ คือไม่ได้คำนวณเนาะกะเอาเลย ประมาณสองถ้วย เสร็จแล้วก็ทำตัวบดกล้วยจ้ะ ถ้าทำแบบนี้แล้วเด็กๆเขาก็กินกันเนาะ แต่ถ้าแค่ตัวกล้วยเขาอาจจะเบื่อ บางทีนี่เอาไปโรงเรียนใส่กระเป๋าจนเอากลับมาก็ยังไม่กินกลับไปกลับมาเนาะ อย่างเราก็เหมือนกัน บางทีตัวกล้วยเอาไปทำงานเป็นนั้น เอาเวลาเอาไว้ในรถเข็นรถทำงาน ก็ไม่ได้กินสักทีเนาะ เวลาตอนเย็นก็ใส่กระเป๋ากลับบ้าน ตอนเช้าก็เอาออก คือบางทีมันก็ลืม บางทีมันก็ไม่มีเวลา แต่ก็นั่นแหละ ถ้าทำแบบนี้ก็คือแบบเป็นอาหารเช้าด้วยเนาะ กินตอนไหนก็ได้นะ แล้วก็เพื่อนๆเขาก็ชอบกันเนาะ เราก็วันนี้เออ คิดว่าเราก็จะทำเยอะหน่อย แฟนเราปกติเขาจะไม่ค่อยกินพวกกล้วยพวกอะไรเขาจะไม่ค่อยกินผลไม้ แต่ทำแบบนี้เขาก็ ก็ถือว่ากิน ก็ถือว่าโออยู่เนาะ เราก็เออเห็นเขากินเราก็อยากจะทำเก็บไว้ในบ้าน เพราะว่าปกติแล้วเขาก็ไม่ใช่คนกินผลไม้ไม่ว่าเป็นพวกช็อกโกแลตพวกอะไรเขาก็ไม่ค่อยกินเนาะ แต่ถ้าทำแบบนี้เขาก็กินจ้ะ ตัวกล้วยเราก็ไม่บดให้ละเอียดมากก็เหมือนเดิมแต่เพื่อนๆเหมือนเดิม ตัวกล้วยโอเคกล้วยเออไม่ใช่ไข่สามฟองจ้ะ น้ำตาลเราใช้น้ำตาลแดงเนาะอันนี้ประมาณนี้ แล้วก็เกลือโอ้เราคิดว่าเยอะไปเนาะเราจะไม่ใส่หมด ใส่เกลือเกลือที่นี่จะเค็มมากเลยใส่นิดเดียวก็จะเค็มกับพวกขนมเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะตีไข่กับไอ้น้ำตาลให้ละลายก่อนจ้ะเพื่อนๆเราก็ใช้เป็นเอ่อ ชามเดียวกันที่เรา ทำกับเอกล้วยเมื่อกี้เนาะไม่ได้ล้างจ้ะ ก็จะตีตัวไข่จ้ะ โอเคเราคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ ใครมีเครื่องจะใช้เครื่องก็ได้จ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่ ตัวแป้งของเรา โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใช้การ คนจะเพื่อนๆตีตัวแป้งกับตัวไข่ทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ตัวกล้วยของเราก็จะไม่ละเอียดมากเลยเนาะมองเห็นเป็น หยาบๆจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำ อันนี้เป็นน้ำมันเนาะประมาณนี้จะเพื่อนๆเพราะว่าไอ เราคิดว่าตัวแป้งกับตัวกล้วยเราเยอะเนาะวันนี้ก็จะใส่ทั้งหมดนี้เลยจ้ะ ใส่เสร็จแล้วก็ทำตัวตาม คนเหมือนเดิมจ้ะวันนี้สูตรของเราวันนี้ก็จะใส่ ใส่นมด้วยเนาะ ครึ่งถ้วย เพราะว่าตัวแป้งเราเยอะเราคิดว่าเออลองใส่นมดู นี่จ้ะกระดาษ ไปดูว่ามันจะเต็มไหม โอเคเสร็จแล้วเราก็จะหยอด ตัวขนมของเราจ้ะ เราจะไม่ให้มันเต็มเนาะเพราะว่าเวลาเต็มเดี๋ยวเวลาสุกเข้าไป เดี๋ยวก็จะฟอง จะอืดไม่ใช่ฟอง โอเคเสร็จแล้วจะมาโรยด้วยนี่จ้ะเพื่อนๆ เราจะใส่แค่สามพอเนาะ ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลต เราจะใส่ อย่างละสามพอจ้ะ แล้วก็สามอันสามชิ้นนี้เราก็จะไว้ บางทีเด็กเขาจะไม่ชอบใส่พวกช็อกโกแลตเนาะ อันนี้ได้แปดชิ้นจ้ะแล้วก็เหลืออีกก็เดี๋ยวเราจะใส่ถาดเล็กก็น่าจะได้ประมาณแปดชิ้นเอ้ยอันนี้ได้สิบสองชิ้น สิบสองถ้วยจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ผลไม้อบแห้ง โอเคใส่นี่แล้วกัน ประดิษฐ์ประดอยเอาจ้ะเพื่อนๆ อาหารช็อกโกแลต ตกหล่นไปแล้วอันนี้ โอเค เค้กกล้วยหอมของเราจ้า ใกล้จะสุกแล้วจะอีกประมาณห้านาทีก็น่าจะสุกเนาะเมื่อกี้เราเช็คแล้ว นี่จ้ะ คือมันใหญ่มากเลยมันล้น มันล้นจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะทั้งหมดแล้วจ้ะ เยอะมากเลย สิบแปดชิ้นจ้ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไอ้ที่เราไม่ได้ใส่พวกไอ้ ไอ้พวกช็อกโกแลตข้างในเนาะข้างบนมันก็ไม่ฟอง มันไม่ฟูขึ้นจ้ะเพื่อนๆบางอันก็เล็กเนาะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอให้เย็นตัวก่อนแล้วเราเข้ามาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูอันหนึ่งเนาะ ว่าตอนนี้เริ่ม เย็นแล้วจ้ะ โอ้ยนี่เสียดายตั้งสองใบจ้ะใส่ ทับกัน
About thirty already or something, and then they just stand for again for another
ก็ยังติดอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชิมดู
three months.
ก่อน
She's allowed to stay for a year then, but they've got oh yeah,
นี่ นุ่มมากเลยเนาะ
and she's asked
นี่จ้ะ
so I, I
เดี๋ยวเราชิมดู
Julie, my mate, had the same problem. So to get rid of the visa, she's got to leave the country on that British passport and then it's cancelled out.
อืม
So if she left the country in December,
อร่อยมากเลยจ้ะเพื่อนๆยอมรับเลย
and leave
ความหวานนี่ perfect
even
ชิมทีไรก็จะเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่เขย พอดีพี่เขยมาแต่จะเอาไปให้เขาชิมดูว่า เขาจะชอบไหม พอดีเดี๋ยวรอดูว่าถ้ามันเย็นตัว เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะแกะติดไหมเนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวขอ
Now, because when you book.
ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันเนาะ ฝากติดตามให้หน่อยกับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ ขอบคุณมาก